ในขั้นเจริญปัญญานะ ถ้าในขั้นจริยธรรมดีกับชั่วไม่เท่ากันต้องไม่ทำชั่วต้องทำดีไว้ก่อน นะต้องถือศีลห้าไว้อะไรไว้ แต่ในขั้นที่เราเจริญปัญญาเราจะเห็นเลยสุขกับทุกข์ก็เสมอกันดีกับชั่วก็เสมอกันคือความปรุงแต่งเท่านั้นเอง ไอ้ที่ว่าดีดีวิเศษวิโสนะเป็นกุศลทั้งหลายนั้นก็คือสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้นมา ไอ้สิ่งที่ว่าชั่วชั่วอกุศลนะก็คือสิ่งที่จิตปรุงแต่งขึ้นมา ปรุงขึ้นมาได้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจิตจะเป็นกลางต่อสุขและทุกข์ต่อดีและชั่วเพราะปัญญา เห็นความว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนเหมือนกัน พอมีปัญญาอย่างนี้นะ จิตก็มีญาณทัศนะแก่รอบแล้ว ศีลสมาธิปัญญาของเรามากพอแล้วนะ อริยมรรคก็จะเกิดขึ้น เวลาที่อริยมรรคจะเกิดนะมันมีกระบวนการนะ ไม่ใช่นั่งสมาธิอยู่ก็เห็นโน่นเห็นนี่แล้วก็สรุป เนี่ยเกิดอริยมรรคแล้วไม่ใช่ มันมีกระบวนการ ที่จิตล้างกิเลส อันนี้ค่อยไปดูเอานะ มันเกิดขึ้นใน7ขณะนะ ทีแรกจิตก็รวมลงไปนะเข้าอัปปนาสมาธิแล้วจิตไปเดินปัญญา อยู่ 2-3 ขณะนะ แล้วจิตก็วางการเจริญปัญญานะทวนกระแสเข้าหาธาตุรู้นะ1ขณะที่ทวนกระแสเนี่ย เข้ามาถึงธาตุรู้เนี่ย อริยมรรคเกิดขึ้นนะแหวกอาสวะกิเลสออก สิ่งที่ห่อหุ้มจิตอยู่ถูกแหวกทำลายออก1ขณะ แล้วจะเกิดอริยผลตามมา 2-3 ขณะ แล้วแต่ละคนไม่เท่ากันพวกปัญญากล้านะ ก็จะเกิดอริยผล3ขณะไป พวกไม่มีปัญญามากเท่าไหร่นะ ก็มีอริยผล2ขณะ ถ้าเป็นพระโสดานะ ก็จะไปเป็นประเภท เกิด7ชาติอะไรเงี้ย มันยังได้โสดาเหมือนกันนะ แต่คุณสมบัติไม่เท่ากันหรอก พวกที่เขาแก่กล้าปัญญาแก่กล้าจริงๆนะ พระโสดาบันนะเขาเกิดอีกชาติเดียว นะไม่ต้อง7ชาติหรอกเขาเกิดอีกชาติเดียวเท่านั้นนะ เขาทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ถ้า ปัญญินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าพอนะ ก็เกิด7ชาติบ้าง3ชาติบ้างนะ หรือคนไหนอินทรีย์แก่กล้าจริงๆนะ เป็นพระโสดาบัน นะ แล้วก็ต่อด้วยสกทาคาอนาคาหรือจบกิจในชีวิตนี้เลยก็ได้ แล้วแต่ ต้นทุนที่เราสะสมมา ยุติธรรมนะ ใครทำใครได้นะ ไม่ทำก็ไม่ได้ ธรรมะในยุติธรรมในโลกไม่มีหรอกยุติธรรม ยุติธรรมปลอมๆนะ อย่างเรารู้นะไอ้คนนี้แหละไปฆ่าเขานะ แต่ว่าไม่มีหลักฐานทั้งที่รู้นะ ก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ยบอกว่าถ้า ไม่มีหลักฐานเราก็ไปลงโทษกัน ก็ถือว่าไม่ยุติธรรมอีกแล้วความยุติธรรมของโลกเนี่ย ไม่แน่นอนหรอก แต่ความยุติธรรมของธรรมะความยุติธรรมของกรรมเนี่ยแน่นอน ทำแล้วมีผลแน่นอนไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่รู้สึกหรอก ถ้ารู้ถ้าเห็นนะจะไม่กล้าทำชั่วหรอก ตรงนี้นะหลวงพ่อก็เลยไม่ตำหนินะบาง ที่บางครูบาอาจารย์ท่านสอน นั่งสมาธินะแล้วก็ระลึกชาติได้ เที่ยวไปนรกไปสวรรค์ได้นะเห็นผีเห็นเปรตเห็นอสุรกายเห็นสัตว์นรกได้อะไรเงี้ย นะ มันก็มีประโยชน์ไม่ใช่ไม่มี พอเห็นแล้วไม่กล้าทำชั่ว เห็นแล้วขวนขวายที่จะทำดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่อยากตกต่ำ นี่คนทั่วไปแค่นี้มันก็ไม่เห็นแล้ว ก็เลยรู้สึกว่ากฎแห่งกรรมไม่มีจริง มีจริงหรือไม่มีจริงเราก็ดูเอารอบๆตัวเรานี่แหละ อย่างบางคนไม่ดีใช่ไหมทุจริตสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอะไรเงี้ย มีเงินมีทองมากใช่ไหมอยู่ไม่ได้อยู่ไม่มีความสุข จะกินก็กลัวคนวางยาพิษ จะไปไหนมาไหนก็กลัวคนดักยิง มีทรัพย์สมบัติก็กลัวเขาปล้น หรือกลัว ทางราชการรู้มายึดคืนอะไรนะ ชีวิตนะ